สวีดัสสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SoIX นะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมาวินนะครับไม่ได้มารุเมนะเหมือนเดิมนะครับเรายังอยู่กันที่เซิร์ฟไทยนะครับ อยู่เซิร์ฟไทยกันยาวๆหลายคลิปแล้วนะครับยังไม่เบื่อกันเนาะคุณผู้ชมเซิร์ฟไทยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา แนะนำ หรือว่า เขาเรียกว่าเป็นการไกด์แล้วกันเนาะว่าGhost Soul M เนี่ยที่ผมฟาร์มแบบ AFK หรือว่าฟาร์มแบบฟาร์มออฟไลน์ไหมคือโทรศัพท์ผมอะออฟไลน์แต่ว่าเกมมันไม่ออฟไลน์เพราะอะไรเนาะ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าผมใช้ตัว UgPhone นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนใช้งานสอนติดตั้งนู่นนี่นั่นแล้วคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจกันมันอาจจะเป็นที่ผมอธิบายไม่เข้าใจด้วยก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากันคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำให้ดูตรงๆเลยนะครับว่าวิธีที่ผมฟาร์มนะครับฟาร์ม Ghost Soul M แบบ 24 ชั่วโมงอะทำยังไงนะคุณผู้ชมผมตั้งค่าอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพยายามตอบคำถามที่ถามมาหลายๆคำถามกันนะครับที่ว่าตั้งค่า UgPhone ยังไงตั้งค่าตัวเกมยังไงให้มันบอทแบบไม่เด้งนะครับคุณผู้ชมเนาะอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากมายเลยนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองนะครับหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งถึงแม้ว่าจะปิดไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือว่ากลัวว่าจะเปลืองค่าเน็ตนะครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกรอกรหัสผมด้วยนะครับรับไปเลย 488 เพชรครับผม ใครที่เล่น Ghost Soul M นะครับเติมเกมง่ายสุดๆที่ Pay to Win Top Up นะครับแค่ใส่ UID กับชื่อตัวละครก็สามารถเลือกแพ็กเกจได้เลยนะเติมไวปลอดภัยสุดๆอย่าลืมใส่โค้ดช่องผมด้วยนะครับหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลย คุณผู้ชมอันนี้คือหน้าตา Pop Up หรือว่าโปรแกรม UgPhone นะครับจริงๆไม่ถ้าไม่ได้เล่นใน PC ก็สามารถเล่นผ่านตัวของเว็บเบราว์เซอร์เขาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือถ้าเป็น Android มีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็น iPhone iOS นะครับ iPad อะไรพวกนี้หรือว่า MacBook นะครับก็สามารถเล่นผ่านตัวเว็บเขาได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคือเขาก็มีเว็บให้เล่นอยู่นะอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาเว็บเนาะคือผมล็อกอินในตัวโปรแกรมแล้วไงนะครับ มันจะล็อกอินตรงนี้ซ้ำได้แหละแต่ว่ามันไม่จำเป็นนะครับก็ให้ดูผ่านตัวโปรแกรมไปเลยแล้วกันเนาะมันจัดแจงง่ายกว่าเนาะเพราะว่าผมชอบใช้ในตัวโปรแกรมมันไปแล้วนะครับคือก่อนที่จะมารู้จักอีโปรแกรมอันนี้ก็ใช้แต่ตัวเว็บมาตลอดเลยนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องนะครับจอนี้เป็นจอ SVIP นะครับที่ผมเตรียมมาไว้เล่น Ghost Soul M Serve ไทยนะครับแล้วก็ทุกคนจะเห็นมีโฟนกาก้าเนาะที่ผม สอนทำวิธีการโคลนเซิร์ฟเกาหลีนะครับทีเนี้ยพอเซิร์ฟไทยผมลองแล้วนะครับมัน โคลนไม่ได้นะครับณปัจจุบันนี้มันยังโคลนไม่ได้ไอตัว VPhone Gaga เนี่ยยังโคลนไม่ได้ ถ้าในอนาคตผมมีตัวแอปอื่นมานำเสนอคุณผู้ชมก็รอติดตามได้นะครับ แต่ตอนนี้ขอย้ำนะครับ ย้ำว่า VPhone Gaga ยังโคลนไม่ได้ครับคุณผู้ชม ถ้าใครทำโคลนได้ก็บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะส่วนจอข้างล่างนี้นะครับ จอข้างล่างนี้ จอข้างล่างนี้เป็นจอ GVP นะครับ อันเนี้ยเป็นตัวรองของผมนะ เป็นจอตัวรองของผม ซึ่งก็ GVP ก็เพียงพอแล้วนะครับ GVP ก็เพียงพอแล้วเล่น smooth เล่นลื่น ถ้าเล่นจอเดียวตัวเดียวอะไรเงี้ย ไม่โคลน GVP เพียงพอนะครับผมว่า แต่ถ้าต้องไปเล่น Arena ต้องไปลงบอส อันเนี้ยก็ค่อยว่ากันอีกทีในอนาคตเนาะว่ามันจะไหวหรือเปล่า แต่คือเซิร์ฟเกาหลีก็ไม่ไหวนะครับ GVP ต้องใช้ MVP ขึ้นไปถึงจะลงบอสลง Arena ไหวนะคุณผู้ชม ทีนี้มาดูตัวนี้กันนะครับ วิธีดาวน์โหลดเกมอ่ะผมขอแยบไว้นิดเดียว วิธีดาวน์โหลดเกมนะครับอ่ะก่อนจะเข้าเกมเนาะไหนๆก็ไหนๆละวิธีดาวน์โหลดเกมคือต้องล็อกอินอีเมลที่เป็นไทยเท่านั้นนะครับเมล store ไทยนะครับ Gmail ไทยเนาะ Gmail ไทย คือตอนโหลดเซิร์ฟเกาหลีก็ต้องทำตัวเกาหลีนะครับ แต่พอเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดผ่านตัว ตั้งค่าเนี่ยเห็นไหม ประเทศและโปรไฟล์เนี่ยประเทศไทยนะคุณผู้ชม คือตรงนี้ผมก็ขอบอกไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่า UgPhone ไม่ว่าจะเช่าเซิร์ฟเวอร์ไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับ ping แล้วนะครับว่าเราจะเจอ ping น้อย ping มากก็ว่ากันไป แต่ใช้เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ได้นะครับ แล้วใช้เมลไทย อันนี้ทีมงานเขาบอกมาแล้วว่าเขา test แล้วนะครับเขา test แล้วแค่เพียงใช้ store ไทยนะครับก็สามารถดาวน์โหลด Ghost Soul M เซิร์ฟไทยได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะเรากลับมาที่เกมครับอันนี้ก็เป็นตัวหลักผมเลยนะครับคุณผู้ชม คือทีเนี้ยตัวจอเนี้ยที่ผมให้คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยมันเป็นจอ SVP เนาะผมเลยไม่ได้ปิดตัว ความโปร่งใสของ skill ไว้คุณผู้ชม แต่ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับที่ใช้ตัว GVP หรือว่าใช้ M หรือ JS เลยก็ได้นะครับ แล้วอยากให้มันลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดก็แค่ปรับเอฟเฟกต์ปิดไปเลยก็ได้เนาะ ปิดไปเลยให้มันโชว์แค่ตัวเลข damage อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือมันจะทำให้ตัว UG มันจะ lag น้อยลงนะครับ หรือกระตุกน้อยลงนะครับคุณผู้ชมทำได้นะ คือตรงนี้มันช่วยนะครับ เพราะว่าตอนเซิร์ฟเกาหลีที่ผมไปตี้ตี้เต็มเต็มอะไรเงี้ยแบบมั่วบ้านงาน skill อลังการงานสร้าง ถ้าไม่ไหวผมก็ปิด skill เหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันยังไม่ถึง 120 skill อาจจะยังไม่อลังการงานสร้างขนาดนั้น ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปิด skill นะครับสำหรับผมเนาะแต่ว่าคุณผู้ชมอยาก save ก็ตั้งค่าตรงนี้นะ ย้ำนะครับ ตั้งค่าตรงนี้ให้เป็น 0%ไปเลยนะครับเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นจุดที่น่าจะช่วยได้นะ เพราะว่าตั้งแต่ผมเล่นมาผมเด้งน้อยมากๆทุกคน คือผมเด้งน้อยมากๆนะ UgPhone ผมแต่ว่ามีคำถามหรือมีคอมเมนต์มาถามผมบ่อยมากว่าทำไมUgPhone เด้งบ่อยจังอะไรเงี้ย UgPhone เด้งแก้ยังไงครับอะไรเงี้ยคือคำถามนี้มีมาบ่อยมากนะครับ ตรงนี้ อาจจะช่วยได้นะครับโหมดประหยัดพลังงานก็ตั้งไว้สัก 10 นาที หรือว่าใครไม่ได้อยู่จอนานขนาดนั้นก็สักเนี่ยก็ปรับได้ตั้งแต่ 1 นาทีแล้ว 1 3 5 10 นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับหรือว่าใครนะครับพอเคลียร์เสร็จก็เปิดโหมดประหยัดพลังงานไปเลยนะครับคือตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัว UgPhone ผมไม่หลุดนะครับเพราะว่าผมเปิดโหมดประหยัดพลังงานตลอดนะครับคุณผู้ชมเนาะคือด้วยความที่ Ghost Soul M มันไม่มีโหมด ฟาร์มออฟไลน์นะครับวิธีที่ผมใช้ฟาร์ม 24 ชั่วโมง ผมก็จะตั้งประมาณนี้เลยคุณผู้ชม พวก buff อะไรเงี้ยก็เช็คดีๆด้วยนะทุกคนเช็คดูว่า buff เราเปิดเราปิดไหมต้องการเปิด buff ไหนปิด buff ไหนก็ต้องเช็คดีๆนะครับแล้วก็ยาด้วยทุกคนยา อันนี้ก็สำคัญเนาะว่า มันใกล้หมดหรือยังถ้ายาใกล้หมดก็จะทำให้ตัวละครเราตายแล้วก็ เสียเวลาฟาร์มฟรีได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะส่วนสุดท้ายขอย้ำตรงนี้แล้วกันคือจริงๆผมก็ย้ำไปแล้วในคลิปหนึ่งเนาะ แต่ว่ามาย้ำอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะตรงนี้ให้เปิด on ไว้จะ save ถ้า ตัวละครเราดันตายระหว่างที่เรา bot นะครับถ้าตัวละครเราตายระหว่าง bot มันจะเกิดให้ แต่ข้อควรระวังก็คือเราควรจะฟาร์ม map หรือเราควรทำตัวของเราอะครับให้มันฟาร์ม map นั้นที่เราเอาไปปล่อย 24 ชั่วโมงหรือ 25 ชั่วโมงหรือว่าหลายๆชั่วโมงอะให้เราลองสังเกตดูดีๆว่า map นั้นน่ะเราไหวจริงๆไหมถ้าเราไหวจริงๆผมว่าเรื่องตายเกิดอันเนี้ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยนะครับแค่เช็คเลือดเช็ค mana ให้พอก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการ ฟาร์ม Ghost Soul M นะครับAFK ฟาร์มอะไรก็ว่ากันไปเนาะบอทฟาร์มบอท24 ชั่วโมงนะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับวิธีที่ผมเอาใช้ในการฟาร์ม Ghost Soul M เซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ